แสงตะเวนจ้ามันนี่ตะเวนแย่งตาตั้งแต่เช้าเลยเนาะค่ะเนาะเช้านี้ลูกคุณหนูตัวถึกหึกและบึกบึนพร้อมกระต่ายน้อยคู่กายพร้อมแล้วที่จะอย่างดิกิกดิกิกดิกิกไปหาล้อหัวล้อสวนแม่ยายเพชรน้องแตงกวาของแม่ยายเพชรเริ่มออกหน่วยแล้วเข้าสู่เทศกาลล้อหัวล้อสวนอย่างเต็มตัวหลังจากที่ห่างหายจากวงการไปนานแต่ว่าต้นน้องลูกพริกของแม่ยายเพชรเริ่มออกเหลืองอุ้ยหุยแกกั้นใจตุ้ยแล้วก็เลยได้เล็มเอาและวันนี้เราจะทำแนวอยู่แนวสวบด้วยหม้อไฟฟ้าอเนกประสงค์ของซิมพา
ไปทำกันเลย
หม้อไฟฟ้าอเนกประสงค์ของซิมพาทำได้หลากหลายเมนูไม่ว่าจะเป็นต้มผัดแกงทอดและนึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะเห็นคนเอามาใช้กินซุกี้ชาบูแจ่วฮอนแต่ว่าวันนี้เราจะมาลองหุงข้าวดูว่าจะรอดไหมเอาบิวตี้ฟูลไหลไปซาวน้ำออกจากสองสามน้ำให้มันเกลี่ยงคอนลอนแล้วก็มาเทจวกลงในหม้อหยอดน้ำเปล่าลงไปตามปกติคือเวลาเฮาหุงข้าวทั่วไปแหละเนาะค่ะเนาะใส่น้ำลงไปจะขอนิ้วมือหนึ่งตอกไข่ไก่ดังเปาะลงไปในถ้วยจากน้อยหนึ่งปรุงรสด้วยกูดค้าลงไปจากน้อยหนึ่งเพิ่มความนัวเทจวกน้ำสกรองลงไปจากสามบวงโตใส่มายูบัวซอยไปตอนหน่อยๆตอปอแต่แปะเอาจอไอใจลงไปน้ำเพิ่มความหอมตีไข่มนตุลุนตุลุนตรายตรายปีนไปปีนมาให้ไข่มนอุ่ยปุ๋ยจากน้อยใช่แล้วเราจะทำไข่ตุ๋นและหุงข้าวพร้อมกันไปในขั้นตอนเดียวเพราะว่าหม้อใช้ไฟฟ้าอเนกประสงค์ของซิมพัดรุ่นนี้เขามีชั้นหนึ่งมาให้ด้วยเอาถ้วยไข่ว่างบึบลงแล้วก็ปิดฝาออมปอมไว้ให้มิดชิดส่วนความร้อนเขาจะมีให้ปรับทั้งหมดสองระดับมื้อนี้ใส่ระดับหนึ่งก็พอแหละเนาะค่ะเนาะใช้เวลาหุงข้าวประมาณยี่สิบนาทีถ้าน้ำแห้งแกกแซ่เขาจะมีระบบตัดไฟให้อัตโนมัติในระหว่างรอเราก็จะมาเตรียมเครื่องทำอีกหนึ่งเมนูทำวิธีอัญเชิญโคกหินฟินสโตนวานบะพริกกับกระเทียมลงไปสกกระเบียตำบึบบับบึบบับมาเลยปึ๊บปับมาละปับแปบมาลงปงเปงปงเรงปงเรงปีนไปปีนมาให้มันแล่ยี่สิบนาทีผ่านไปรวดเร็วทันใจไม่ได้ขี้ตัวอย่างใดแต่ไวเพราะตัดต่อเปิดฝาหม้อออกไข่ตุ๋นกับข้าวที่หุงไว้ก็สุกแล้วตักข้าวออกส่วนคราบที่ติดหม้อก็ใช้กระดาษทิชชู่ตุ้ยๆออกทำความสะอาดอย่างง่ายดายขึ้นชื่อว่าเป็นหม้อใช้ไฟฟ้าอเนกประสงค์ต้องทำได้ทุกอย่างเมนูต่อไปเริ่มความบึบซีนหมูสับลงไปรอบนี้ก็จะเปิดไฟเกียร์สองเนาะค่ะเนาะวันนี้เราจะทำกับข้าวโดยที่ไม่ใช้น้ำมันเพราะหม้อใช้ไฟฟ้าอเนกประสงค์ของซิมพาร์ทเขารื่นปืดรื่นปืดไม่ติดหม้อใส่บักพริกกับกระเทียมที่ตำไว้ลงไปผัดมาได้ปืบปับมาละปับแปะปับแปะปับแปะปีนไปปีนมาให้มันทรงกินหอมเตะซะนังทวนทวนผัดปีนไปปีนมาปีนซ้ายปีนขวาปีนหน้าปีนหลังจวสีนหมูสุกพุ่นละเนาะค่ะเนาะยุ้มหน่อไม้สมใส่ลงไปหน่อไม้สมเนี่ยกระลางแล้วเนาะค่ะเนาะอย่ามันสมแขวโพดปรุงรสโดยซีซีซีอิ๊วขาวแต่ว่าขาวลงไปซีซีน้ำมันหอยลงไปน้ำปรุงรสตามใจชอบได้ยายเด้อเติมความหวานน้ำตาลทรายลงไปจะเคิงบวงสาดกูดข่าลงไปด้วยจากอเจาะหนึ่งเพิ่มความนัวเติมซีอิ๊วดำหวานลงไปน้ำจากน้อยหนึ่งเพื่อสั่งสีสันที่สวยงามส่วนบึบส่วนบึบปีนบับปีนบับพัดบึบบับบึบบับมาได้ปึ๊บปับมาละปับแปะปีนไปปีนไม้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันพอหน่อไม้สุกแล้วเราก็ใส่มะยาเผาลงไปเพิ่มความหอมผัดปรุงเรงปรุงเรงมาลงปรุงเปงปีนไปปีนมาให้มะยาเผาสลบสีเมืองแสบนัวแล้วกันว่าโอเซมีซอนเสร็จแล้วจ้าผัดมะยาเผาหมูสับหน่อไม้ส้มกดกดมากดกาตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เล ส่วนบิวตี้ฟูลไลท์ที่หุงไว้ก็คว่ำบึ๊บใส่จานแล้วเรียบร้อยแตงกวาที่ไปรอหัวเราสวนมาหั่นเลี้ยงสาหร่ายลงไปสวยงามหม้อใช้ไฟฟ้าอเนกประสงค์ของซิมพาใช้งานง่ายคุ้มค่าคุ้มราคา
เอา ที่
สำคัญเขามีรับประกันให้หนึ่งปีเครื่องพังไม่ต้องส่งซ่อมเขาเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้เลยทำความสะอาดออกได้อย่างง่ายดายเหมาะมากสำหรับคนที่อยู่หอหรือว่าคนที่เป็นโสดอยู่คนเดียวคือข่อยนี่แหละยายอยู่เป็นคู่กับใส่ได้ขนาดกระทัดรัดพกไปใส่มาใส่กันสะดวกหรือว่าเวลาไปแคมปิ้งที่ต่างจังหวัดก็เหมาะมากสำหรับการทำอาหารทุกอย่างปิดจบครบทุกเมนูในหม้อเดียวแล้วสวบงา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 บจนจะหมดเครื่องจานแล้วจะรออะไรอีกล่ะไปกินกันเลยเชิญสวบส่วนบึบไข่ตุ๋นราดลงไปบนบิวตี้ฟูลไลสวบลงไปบนที่นี่ไข่ตุ๋นมีความนุ่มละมุนลิ้นผัดมะยะพาหมูสับหน่อไม้ดองก็เลิศรสโสแซ่บโซนัวโอชัย
หรือ
very good สวบคู่กับบิวตี้ฟูลไลนุ่มๆมันเข้ากันเข้ากันน้องแตงกวาที่ไปเก็บมาสดๆจากสวนมะยะเพชรก็กรอบกรอบยำเสียงดังกรอบมีหม้อใช้ไฟฟ้าอเนกประสงค์ของซิมพาติดบ้านไว้สบายใจหายห่วงยิ่งเวลาเฮ็ดกับข้าวอยู่แก๊สเมิดนี่ว่าต้องกังวลพอหมอใส่ไฟฟ้าซอยเฮาได้ควรที่จะมีติดบ้านไว้ราคาก็น่ารักตุปูติปีตุอูติอีพิกัดอยู่ในตะกร้าที่ปักไว้เนาะค่ะเนาะ